สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะลงไปทำสวน แม่เจี๊ยบก็ขอทำเมนูง่ายๆ ไปให้แม่ย่าก่อนนะคะ เราก็ไปส่งกับข้าวแม่ย่าทุกวันนะคะ เมนูของแม่ย่าวันนี้นะคะ ก็มีแกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็เป็นปลาทอดนั่นเอง ส่วนของเรานะคะ ก่อนที่เราจะลงไปทำงานข้างล่างนะคะ ก่อนจะไปตัดแต่งทำสวนโน่นนั่นนี่ของเรานะคะ ก็จะขอเติมพลังก่อนเนาะ เมนูของเราง่ายๆนะคะ วันนี้ก็มีน้ำจิ้มนะคะ เป็นน้ำจิ้มถั่ว แล้วก็จะมีปลาเผา ปลานิลเผานะคะ ก็จะมีผักแค่นั้นเองนะคะ ผักกินกับปลานิลเนาะ นี่นะคะ ก็คือปลาเผาร้อนๆของเราเลย วันนี้เมนูง่ายๆนะคะ เติมพลังก่อนที่เราจะลงไปทำงานข้างล่างเนาะ ค่ะ วันนี้แม่เจี๊ยบนะคะ ก็จะมาตัดแต่งต้นผักไชยานะ นี่นะคะ ต้นเขาสูงแล้วก็แตกพุ่มเยอะนะคะ แล้วทีนี้มันบังเนาะ ตรงเนี้ยเป็นมุมนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นมุมทางเลี้ยวของรถนะคะ ตรงถนนเนี่ย มันก็จะบังตรงเนี้ย จริงๆก็ไม่มีปัญหานะ แต่ว่าด้วยความที่แบบเราก็ไม่อยากให้เขาสูงมากอะนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็จะได้มองเห็นรถเห็นอะไรสะดวกด้วยเนาะ แล้วก็พวกยุงพวกแมลงอะไรต่างๆ ก็จะไม่มีที่อยู่ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือมันเหมือนมันรกไปเนาะ เนี่ยนะ แม่เจี๊ยบจะให้ดูมุมกว้างนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้เนาะ แม่เจี๊ยบก็จะมาตัดนะคะ ตัดแต่งนะ ตัดตรงประมาณช่วงนี้แล้วกันเนาะ นี่ค่ะ ตัดแต่งตัดทิ้งไปเลย เขาจะได้เป็นแบบต้นเตี้ยเนาะ สูงมากก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่ามันก็ทำให้แบบมองเห็นถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ เวลาเด็กมาวิ่งเล่นนะคะ เวลารถผ่านไปผ่านมาเนี่ย มันก็จะบัง แล้วทีเนี้ยเราก็จะมองไม่ค่อยเห็น แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นที่สะสมของพวกแมลงอะไรต่างๆอะ หลายอย่างนะคะ แล้วก็จะบังแสงเนาะ บังแสงต้นมะละกอด้านล่างนะคะ อ๋อ เมื่อกี้โทรศัพท์ดับไปนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ย แม่เจี๊ยบเพิ่งรดน้ำไปเนาะ เนี่ยค่ะ ใบยังเปียกๆ โดนหน้าจอโทรศัพท์เนาะ ก็เลยดับไปนะคะ แม่เจี๊ยบก็เปิดใหม่นะคะ นี่ ไม่รู้จะเอาไปปลูกไหนเนาะ เยอะเกิน แตกยอดให้เราได้กินดีมากๆเลยนะ ปลูกแค่เนี้ย ในกระถางแค่เนี้ยนะคะ แม่เจี๊ยบก็ได้เก็บกินเรื่อยๆนะ นี่ค่ะ ตัดแต่งไปได้สองกระถางเนาะ สองสามกระถางนะ ครึ่งหนึ่งเนาะ ก็จะดูโล่งๆหน่อยนะคะ แม่เจี๊ยบก็จะตัดแต่งให้หมด เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าร้อนเนี่ย เขาจะได้แตกกิ่งใหม่ แตกยอดอ่อนใหม่ออกมาอีกเนาะ นี่ก็ยังเหลือยอดอ่อนเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าแม่เจี๊ยบไม่ได้มาเก็บเนาะ เมื่อวานมาเก็บไปได้หน่อยนึงนะคะ ไปทำแกงอ่อมเนาะ วันนี้ก็ตัดแต่งเตรียมนะคะ ให้เขาได้แตกใหม่เนาะ พาดูน้องเหมียวจรจัดนะ เมื่อเช้าแม่เจี๊ยบเอาข้าวมาให้น้องเหมียวจรจัดค่ะ กินอย่างอร่อยเลย จริงๆหลายตัวนะเมื่อเช้า แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มทยอยอิ่มแล้วนะ แล้วก็ไปแล้วนะ เหลืออยู่แค่สองตัว ที่เหลือก็คงอิ่มแล้วก็ไปแล้วนะคะ มาเดี๋ยวมาตัดแต่งต่อนะคะ มีแต่กิ่งสวยๆเนาะ เสียดายไม่มีพื้นที่นะ ถ้ามีพื้นที่แม่เจี๊ยบจะเอาไปปักชำนะคะ จะไม่ทิ้งเนาะ ดูดิ มีแต่กิ่งสวยๆทั้งนั้นเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัดแต่งต้นผักไชยาในกระถางนะคะ ที่ปลูกในกระถางเนาะ ตอนนี้เหลือแต่ต้นมะขามหวานเพชรบูรณ์นะคะ ตอนช่วงหน้าหนาวอ่ะเขาจะสลัดใบทิ้งนะ แต่พอหน้าร้อนนะเขาก็แตกใบใหม่เนี่ย เขาก็จะแตกใบใหม่ขึ้นมา เนี่ยค่ะ เริ่มแตกใบใหม่ขึ้นมา เห็นไหม แต่พอหน้าหนาวก็จะสลัดใบทิ้ง เดี๋ยวแม่เจี๊ยบเนี่ยจะย้ายเข้าไปด้านในนะคะ เนี่ยแม่เจี๊ยบว่าจะสลับกระถางนะ เอากระถางของมะขามเนี่ยไปไว้ด้านใน แล้วก็เอากระถางของมะเขือออกมาไว้ด้านนอก เพราะว่าต้นเขาเป็นต้นที่โตแล้วนะคะ ให้อยู่ด้านในเนาะ ต้นเล็กๆเอาอยู่ด้านนอกเนาะ มาเดี๋ยวมาเปลี่ยนกระถางกัน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่เจี๊ยบก็ตัดแต่งทำสาวให้กับต้นผักไชยาของเราเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวจะเข้าหน้าร้อนแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะแตกใหม่ขึ้นมานะคะ นี่นะคะ ก็เสียดายไม่รู้จะเอาไปปักชำที่ไหนเนาะ เพราะว่าไม่มีพื้นที่นะคะ ก็คงต้องทิ้งถังขยะ เหลืออยู่แค่เนี้ย ต้นมะละกอเราก็จะได้โตด้วยนะคะ เนี่ยแม่เจี๊ยบก็สลับที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ก่อนตรงนี้นะคะ จะเป็นต้นมะขามหวานเนี่ยแม่เจี๊ยบก็ย้ายเข้าไปข้างใน เพราะว่าต้นเขาโตเนาะ ต้องอยู่ด้านในนะคะ ก็เอากระถางของมะเขือเนี่ยค่ะ มะเขือไว้ด้านนอก ให้ดูนี่ อันนี้นะคะ เป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะ ซื้อมาจากบ้านพี่เดือนเนาะ พี่คนไทยใน Bahrain นะคะ แม่เจี๊ยบก็ซื้อมา 2 ดีนาร์นะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากนะคะ พี่ขายถูกมากเลยนะคะ เนี่ย พี่คนไทยที่อยู่ Bahrain เนี่ยนะคะ แกขายถูกมากเลย ดูกระถางเบ้อเร่อนะคะ และตอนนี้นะคะ ก็แตกพุ่มสวยงาม แต่ว่าใบก็หงิกๆ หงิกๆนิดนึงนะคะ แต่ก็เริ่มมีช่อดอกนะคะ เนี่ย เริ่มจะมีช่อดอกออกมาให้เราได้เห็นแล้วเนาะ เนี่ยกำลังสวยเลยนะคะ ลุ้นๆนะว่าจะได้กินลูกหรือเปล่านะคะ จะติดลูกให้เราได้กินหรือเปล่านะ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะ เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ